สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่าการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม Dummy Return ครับ
บทที่ยี่สิบสี่ ตาแป๊ะซ้ง ตอนสายวันรุ่งขึ้น นายเจริญไปทำงานที่บ้านตาแป๊ะซ้ง เป็นวันที่สอง เขาหิ้วกระแตงเหล็กเดินไปยังหนองน้ำเพื่อหาหอย จัดการโกยดินโคลนมาใส่ก้นภาชนะดังที่วางแผนไว้ตั้งแต่วันวาน เพียงครึ่งชั่วโมงเขาก็สามารถงมหอยได้เต็มกระแตงเพราะมีดินโคลนอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว แทนที่จะรีบกลับ มาที่ล้าวเป็ดเขากลับคิดว่า ตาแปะจะสงสัยว่าทำไมถึงเร็วนัก จะต้องถ่วงเวลาด้วยการหาปู่หอยตัวนั้น เขาหมายถึงหอยโข่งตัวมหึมา ที่ได้นำมาปล่อยเมื่อเย็นวานหลังจากสลักชื่อเจริญจรุนรัตน์ ไว้ที่เปลือกของมันแล้ว เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง เขาก็ไม่อาจจะหาปู่หอยพบ หนุ่มน้อยรู้สึกหงุดหงิดด้วยผิดหวัง มันไปอยู่ไหนของมันนะ ชั่วคืนเดียวจะหนีไปได้ไกลแค่ไหนเชียว หรือว่าคนอื่นมาจับเอาไปให้เป็ดกินเสียแล้ว เขาเริ่มกังวลเพราะเชื่อในโชคลางเช่นเดียวกับชาวบ้านทั่วๆไป ชื่อของเขาอยู่บนเปลือกหอยตัวนั้น หากมันตายย่อมหมายความว่าตัวเขาจะต้องตายตามไปด้วย เลวไหลน่ะมันคงไม่ตายหรอกใครจะโง่ถึงขนาดไปฆ่าปู่หอย ยิ่งมีชื่อคนอยู่เขาก็ต้องถือเคล็ด เขาคิดงุ่นง่านอยู่คนเดียว ในที่สุดก็หิ้วกระแตงหอยกลับมาที่ล้าวเป็ด กำลังจะเทหอยออกมาทุบ ก็พอดีตะแปะซ้งเดินเข้ามาสั่งว่า เทออกมาสิว่าจะนับว่ามีถึงพังตัวละเปล่า หนุ่มน้อยตกใจ มือจับหูกระแตงแน่น ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวอ้วจะนับให้ จะบอกให้เสร็จเลยว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว เขารีบหาทางออก เฮ้ย อะไรจะขนักนัง ลือรู้ได้ยังไง ว่าอังไหนตัวผู้อังไหนตัวเมีย รู้สิ เชื่ออ้วเถอะประเดี๋ยวอ้วจัดการเอง ลือไปขายของต่อเถอะ เฮ้อน่าเทออกมาแล้วช่วยกังนับ อ้วอยากรู้วิธีดูว่าตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไง แกจับปากกระแตงทำท่าจะเท ยา คนอายุสิบหกร้องเสียงหลง และสมองอันเฉียบไวก็คิดแผนขึ้นมาหลอกตาแป๊ะ ถ้าเทออกประเดี๋ยวจะไม่รู้ ต้องให้มันอยู่ในกระแตงนี่แหละ แล้วลือจะรู้ได้ยังไงตาแป๊ะสงสัย รู้สิ เอาละ ของอย่างนี้มันต้องใช้พลังจิต ว่าต้องเข้าฌานดูถึงจะรู้ ทำยังไง ตาแป๊ะชักสนใจ หนุ่มน้อยนึกถึง ท่าที่ยายนั่งภาวนา จึงนั่งขัดสมาธิหลับตา แต่แทนที่มือทั้งสองจะวางบนตัก กลับจับหูกระแตงทั้งสองไว้จนแน่น เป็นตายยังไงก็จะไม่ยอมให้ตาแป๊ะเทหอยออกมา ผู้ชายอายุห้าสิบเศษนั่งมองเด็กหนุ่มที่นั่งหลับตาพลางนึกในใจ อาตีอีเป็งบ้าหรือเปล่าวะ ว่าจะจ้างมาทำงานอีก็มานั่งหลับตา ครั้นเห็นหนุ่มน้อยนั่งนิ่งไม่ไหวติง ก็ชักเกิดความเลื่อมใส คิดใหม่ว่า หรือว่าอีเป็นผู้วิเศษ ถ้าอย่างงั้นเราก็จะรวย เอแต่ผู้วิเศษ มังยังไม่รวยนี่หว่า ตาแปะเริ่มสับสนในความคิด ฝ่ายคนที่กำลังนั่งขัดสมาธิรู้สึกเมื่อยและเหน็บกินเท้า อยากขยับเขยื้อนกายหากเกรงคนที่นั่งดูจะไม่ศรัทธา ต้องแกล้งแสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงต้องท่องในใจว่า อดทนหนออดทนหนอ ครั้นอาการเหน็บชาไม่เบาคลาย เขาก็หมดความอดทนคิดว่าเอาละวะขอขยับเปลี่ยนท่านั่งสักหน่อย เดี๋ยวนับสิบก่อนค่อยเปลี่ยน แล้วเขาก็เริ่มต้นนับหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆ พอถึงเก้าก็ได้ยินเสียงเรียกตาแปะ เตียเตียมีคนมาหา รออยู่ที่หน้าร้านแน่ เป็นเสียงอาหมวยเล็กลูกสาวคนสุดท้องของตาแปะ ไปบอกอีมาที่นี่ ตาแปะสั่ง คนที่นั่งหลับตาอยู่จึงพูดทั้งที่หลับตาว่า ไม่ได้ให้คนอื่นมาดูไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ขลัง ง้างปลาเหลียวอ้วมมา ตาแปะสงบอกแล้วก็ลุกออกไป หนุ่มน้อยลืมตาลุกขึ้นสลัดแข้งสลัดขา จัดการเทหอยออกจากกระแตงแล้วนำดินโคลนออกไปทิ้งหลังเล้าเป็ด รีบทุบหอยแล้วก็โยนให้เป็ดกินไปสิบกว่าตัวที่เหลือเอาไว้หลอกตาแปะ ครั้นตาแปะกลับมาก็จึงรายงานว่า ทั้งหมดมีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าตัวเป็นตัวเมียสามร้อยเก้าสิบ ที่เหลือเป็นตัวผู้ เขาไม่ได้บอกว่าตัวผู้กี่ตัวเพราะขี้เกียจคำนวณ ความจริงเขาไม่รู้ และไม่ได้นับ ได้แต่พูดส่งๆไปอย่างนั้นเอง ทำไมมังดูน้อยนัก ยังกะครึ่งกาแตง คนฉลาดเป็นกรดว่า แหมตาแปะลือนี่เก่งจริงๆ ก็นี่มันไม่ถึงครึ่งกระแตงด้วยซ้ำเพราะมีแต่ตัวผู้ตัวเมียอุทุบให้เป็ดกินหมดแล้ว อาตีชี้แจง ทำไมมังเร็วนักตาแปะไม่อยากเชื่อ หรือหาว่าอ้วโกหกหรือไง เขาทำท่าเคืองคุณ โอ้ยังไม่ไล่ว่า แต่กำลังจะว่า อาตีบอกมาลีลีว่าลือโกหกอ้วใช่ไหม อ้วไม่ได้โกหก ถ้าโกหกให้อ้วถูกฟ้าผ่า เขาไม่ยอมใส่คำว่าตาย ลงไปด้วยเพราะไม่อยากเป็นอย่างยายมะเฟือง อ้วไม่ชอบสาบาง ยอมรับมาตรงๆดีกว่า อ้วบอกว่าเปล่าเปล่า หนุ่มน้อยยังเสียงแข็ง หรือมีอะไรมา ยืนยังล่ะ ทำไมจะต้องยืนยันในเมื่อเห็นเห็นกันอยู่เอาอย่างนี้ ถ้าลือไม่เชื่อก็ไปถามพวกเป็ดมันดูสิ ว่าอัวเอาหอยตัวเมียให้มันกินหรือยัง อัวผูกภาษาเป็กไม่เป้ง ตาแปะทรงว่า อัวจะช่วยพูดให้ เขารับอาสา ไม่เอา ปลาเหลียวลือก็หลอกอัวอีก ถ้างั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าลือคิดว่าอัวโกหก ลือก็ผ่าท้องเป็ดออกดูเดี๋ยวนี้เลยเอาไหม ผ่าดูให้หมดทั้งฝูงเลย ตาแปะทรงรีบปฏิเสธ ไม่เอาไม่เอาอาตี วังนี้อัวยอมแพ้ลือ แต่วังหน้าอัวจะไม่ให้ลือหลอกอีก ปุกนี้ลือต้องให้อัวนับลูกล่อง อย่าเพิ่งทุบให้มังกิงเข้าใจละเปล่า ตกลงตกลง หนุ่มน้อยรับคำ ถึงตาแปะไม่บอก เขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอย่างวันนี้ งมหอยได้เต็มกระแตงยังง่ายกว่าสบายใจกว่ามาเถียงกับตาแปะ มันเหลี่ยมจัดจริงๆ พับผ่าสิ เขานึกค้อนว่าตาแปะ หากคนที่เหลี่ยมจัดกว่าตาแปะเขากลับไม่ว่า ทุบหอยให้เป็ดกินเรียบร้อยเขาเดินกลับไปรับค่าแรงจากผู้ว่าจ้าง พรุ่งนี้ ต้องรอให้อ้วนนับหอยกองนา ชายวัยห้าสิบเศษย้ำ ขณะส่งเงินให้หนุ่มน้อย รับเงินแล้วหนุ่มเจริญก็เดินกลับบ้านเพื่อกินข้าวเที่ยง คิดว่าอิ่มข้าวแล้วจะไปซ้อมทำปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ วันแต่งงานของพี่สาวเขาจะต้องแสดงฝีมืออีกครั้งให้มั่นใจว่าจะได้รับเงินส่วนแบ่งที่บิดา ให้ครูสมใจเป็นค่าจ้าง ถ้าใครมาว่าเราเค็มที่เอาเงินแม้กระทั่งงานพี่สาวตัวเอง เราจะบอกว่า เราเอาเงินเพราะครูสมใจจ้างเรา ก็ในเมื่อครูสมใจยังคิดเงินจากพ่อเรานี่นา เขาเตรียมคำตอบไว้กล่าวแก้คำครหา ยาย ผมจะไปซ้อมปี่พาทย์ที่บ้านครูสมใจ เขาบอกยายหลังจากอิ่มข้าวแล้ว จะไปเล่นงานอะไรล่ะงานศพหรืองานแต่ง งานแต่งครับอ๋อผมลืมบอกยาย เมื่อวานผมไปหาแม่ แม่บอกพี่จำเรียงจะแต่งงานวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสี่ จะให้พี่สอนเอาเกวียนมารับยายไปงาน สอนไหนล่ะ ยายชักลืมเลือนเพราะความชรา ผัวพี่จะรวยยังไงล่ะ จะรวยไหน ยายถามอีก โอ้โห นี่ยายแก่มากแล้วนะนี่ ขนาดหลานตัวเองยังจำไม่ได้ และผมล่ะชื่ออะไร เนี่ยคนเนี้ย เขาชี้ที่ตัวเอง เองชื่ออะไรล่ะคราวนี้ยายแกล้ง ชื่อจางครับ คนเป็นหลานแกล้งบ้าง ชื่อเพราะดีจางแปลว่าสว่าง ใครชื่อนี้แปลว่ามีชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สว่างไสว ยายแกล้งชมชื่อของตัวเอง และถ้าชื่อเจริญละยายแปลว่าอะไร หลานชายถาม เจริญอะไรล่ะ เจริญขึ้น หรือว่าเจริญลง ยายผมเบื่อพูดกับยายแล้วนะ ไม่เอาละผมไปบ้านครูสมใจดีกว่า หลานชายว่า แล้วจึงลงเรือนไป ครูใหญ่ๆก็ถึงบ้านครูดนตรีชื่อดังของตำบลบางม่วงหมู่ ทันทีที่เห็นหน้าเด็กหนุ่ม นางส้มลิ้มก็ทักว่า พ่อเจริญ ดีใจจังที่เอ็งมา น้ำกำลังแห้งโอ่งอยู่พอดี ลูกข้ามันขี้เกียจกันเหลือเกิน ใช้ให้ตักตั้งแต่เมื่อวานมันก็ไม่ทำกัน นางทำทีตำหนิลูกๆดีใจจนออกนอกหน้าที่จะมีคนตักน้ำให้ใช้ ก็แม่มันยังขี้เกียจ และลูกมันจะขยันได้ยังไง หนุ่มน้อยคิด หักปากถามว่า กระแตงกับไม้คานอยู่ไหนล่ะนะ ใต้ถุนมั้ง เอ็งลองไปดูสิ กว่าจะได้ลงมือซ้อมปี่พาทย์ หนุ่มเจริญก็อยู่ในสภาพที่เปียกปอน เหงื่อไหลใครย้อย เพราะต้องตักน้ำถึงสิบโอ่ง แทบจะหมดเรี่ยวแรงเอาเลยทีเดียว ครูหวังว่าคราวนี้คงไม่เกิดเรื่องแบบที่บ้านกำนันแพ้วอีกหรอกนะ ครูสมใจว่า เรื่องอะไรครับ เขาถามด้วยว่าวันนั้นมีเรื่องเกิดหลายเรื่องเหลือเกิน เรื่องผู้ใหญ่ฉ่ำนะสิ ป่านนี้แกอายโกรธเธอหรือยังไงก็ไม่รู้ ผมว่าแกคงไม่มาหรอกครับ หนุ่มน้อยคาดการ ไม่มาก็ดี จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบวันนั้นอีก ครูสมใจสรุป แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะครับคือ คือผมหมายถึงว่า ถึงผู้ใหญ่ฉ่ำไม่มา แต่มีคนอื่นเป็นแบบเดียวกับแก ครูจะให้ผมทำยังไงครับ เรื่องนี้เธอคิดเอาเอง แต่ครูว่านะ เกิดเธอทำเหมือนกับวันนั้น พ่อแม่เธอโกรธตายเลย เพราะเท่ากับทำให้คนอื่นมาด่าพ่อแม่ในบ้านของตัวเอง ครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ทำเอง แต่อาจจะสั่งคนอื่นให้ทำแทน หนุ่มน้อยเตรียมวางแผนล่วงหน้า แต่ทางที่ดีครูว่าอย่าทำดีกว่า อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ครูขี้เกียจหาไม้ตีปี่พาทย์มาเพิ่ม เหลืออยู่คู่เดียวแล้วนะ ครูสอนดนตรีไทยพูดยิ้มยิ้ม บ่ายคล้อย หนุ่มเจริญจึงกลับบ้านเพื่อมาช่วยยายทำงาน เมื่อผ่านแถวบ้านนางเหรียญ เขาคิดจะแวะไปเยี่ยม ลองไปดูสักหน่อยซิว่าแกยังอยู่ หรือว่าตายไปแล้ว เขาคิดขณะเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านแก เฮ้ยไอ้หนุ่ม นั่นเองจะไปไหนวะ เสียงเรียกดังมาจากบ้านทางด้านซ้ายมือ เมื่อเขาหันไปก็พบครูชิ้น นั่งล้อมวงกินเหล้ากับคนอื่นๆ อยู่ใต้ถุนบ้าน ครูมาทำอะไรแถวนี้ครับ เขาเดินเข้าไปหา และถาม หากมิได้ยกมือไหว้ เพราะถ้าไหว้ครูชิ้น ก็จำต้องไหว้พวกขี้เหล้าทุกคน เขาไม่ชอบคนกินเหล้า จึงทำไม่รู้ไม่ชี้ อันที่จริงเขารู้จักคนเหล่านี้ ทว่าไม่คุ้นเคย ก็เองเห็นข้าทำอะไรล่ะ ครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอ แล้วจึงถามอีกว่า เองล่ะ จะไปไหน ผมจะกลับบ้านป้าเหรียญครับ อยู่ถัดไปอีกสองหลัง หลังที่มีปลาเกลือตากอยู่นั่นแหละครับ เขาชี้ไปที่บ้านหลังนั้น มีปลาใส่เกลือตากอยู่ที่นอกชานโดยแขวนไว้กับราวตากผ้า ไอ้หนุ่ม เอ็งมาก็ดีแล้ว ช่วยไปเอาเต่ามาต้มให้พวกข้ากินแก้มเหล้าหน่อย คนเป็นเจ้าของบ้านพูดขึ้น ไม่ได้หรอกนะ ผมต้องรีบกลับบ้าน เขาปฏิเสธ จะรีบกลับไปทำไมล่ะ บ้านมันไม่หนีเอ็งไปไหนหรอกนะ ครูชิ้นพูดเสียงอ้อแอเพราะกำลังเมา ข้าไม่ได้ใช้เอ็งเปล่าๆนะ แต่มีค่าจ้างให้ด้วย เจ้าของบ้านพูด เท่าไหร่ ห้าสิบสตางค์ หนุ่มเจริญรู้สึกใจพอง เพราะเขาจะมีเงินถึงหนึ่งบาท กระนั้นปากก็ว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวยายรู้เข้าจะมีเรื่อง ยายไม่ชอบให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาแซงว่า ถ้าข้าให้บาทหนึ่งล่ะ จะทำไหม ถ้าไม่เอาอีก ก็รีบไปเสียพ้นๆ ไม่งั้นจะต้องเจ็บตัว คนฟังดีใจนัก หากต้องทำเฉยๆ จะได้ไม่เสียเหลี่ยม งั้นผมยอมบาปก็ได้ เต่าอยู่ไหนล่ะ เขาถาม อยู่ในโอ่งบนเรือน เอ็งไปเอามา เอาหม้อลงมาด้วย เตาอยู่ข้างล่างโน่น ไปก่อไฟต้มข้างๆกอไผ่โน่น ระวังอย่าให้ไฟไหม้กอไผ่เขาล่ะ เจ้าของบ้านสั่งการ อย่าว่าอย่างโง้นอย่างนี้เลย ช่วยจ่ายค่าจ้างผมมาก่อนเถอะ จะได้อุ่นใจว่ามันคุ้มกับการทำบาปในครั้งนี้ คนใจบุญอ้าง แม้เอ็งนี่มันเค็มสมกับเป็นหลานยายจางเลยนะ ทำไมนะพูดอย่างนั้น คนถามท่าทางเอาเรื่อง อ้าว ก็ยายเองน่ะ เขารู้กันทั้งตำบลว่าเค็มอย่างกับเกลือ แถมยังขี้งก เจ้าของบ้านว่า น้า หนุ่มน้อยพูดเสียงตะคอก น้าจะว่าผมยังไงก็ได้ แต่ห้ามแตะต้องยายของผม จำไว้นะ คนอย่างผมถือคติ ด่าแม่ด่าพ่อยังพอคบ แต่ด่ายายที่เคารพ คบไม่ได้ ครั้งนี้ผมยกโทษให้แต่ครั้งต่อไปผมไม่ยอม หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอม เอาเถอะเอาเถอะข้ายอมเอง ไปเอาเต่ามาต้มให้ข้าแก้มเหล้าได้แล้ว เจ้าของบ้านบอก ก็น้าจ่ายเงินผมมาก่อนสิ เขาทวง งั้นก็ตามขึ้นมาเงินอยู่บนเรือน พูดอย่างรำคาญ แล้วก็ลุกจากวงขึ้นไปบนบ้าน หนุ่มเจริญเดินตามขึ้นไปด้วย ได้เงินแล้วจึงจัดการนำเต่าที่ขังไว้ในโอ่งใส่กระแตงหิ้วลงไปข้างล่าง วางกระแตงเต่าไว้แล้วขึ้นไปหยิบหม้อในครัว เลือกเอาใบที่ใหญ่ที่สุดเพราะเต่าที่จะต้มมีถึงเจ็ดตัว แต่ละตัวขนาดเท่าฝ่ามือ เขาก็จัดการก่อไฟแล้วก็ตักน้ำใส่หม้อยกขึ้นตั้งบนเตารอ กระทั่งน้ำเดือด จึงเทเต่าเจ็ดตัวในกระแตงลงไป เจ้าเต่าผู้เคราะห์ร้ายต่างพากันดิ้นตะกุกตะกัก ดิ้นจนหม้อแตก ออกเป็นสองเสียง น้ำไหลลงเตาทำให้ไฟดับ เต่าเจ็ดตัวต่างตะเกียกตะกายหนีเอาตัวรอด หลายตัวคลานไปที่กอไผ่ หนุ่มอายุสิบหกวิ่งตามเพื่อจับมาต้ม หากภาพที่เห็นทำให้เขายืนนิ่งงัน เต่าตัวเล็กๆเหล่านั้น ใช้ขาหน้าสองขาปาดน้ำตาที่ไหลพรากๆออกมา เขานึกถึงคำเปรียบเทียบที่ว่า ร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า ไม่น่าเชื่อว่าเต่าก็ร้องไห้เป็น หนุ่มน้อยจึงเปลี่ยนใจไม่จับมันมาต้ม ใช่ว่าข้าสงสารพวกเองหรอกนะ แต่ไม่อยากเห็นพวกเองร้องไห้มันทุเรศในตา เขาพูดกับเต่า เต่าเจ็ดตัวมองหน้าเขาอย่างอาฆาต แล้วจึงพากันคลานหนีเข้ากอไผ่ไป น้าหม้อแตก เต่ามันคลานหนีไปหมดแล้ว เขากลับมารายงานผู้ว่าจ้าง เอ็งไปทำยังไงมันถึงแตกล่ะ ครูชิ้นถาม ผมเปล่าทำ แต่เต่ามันสามัคคีกันดิ้น ดิ้นซะหม้อแตกเลย ถ้าอย่างนั้นเอ็งต้องคืนเงินให้ตาช่วงเข้าไป คนหนึ่งในวงเล่าพูด รู้สึก ผิดหวัง ที่ชวดอาหารอันโอชะ เอาเงินค่าคืนมา ในช่วงพูดเสียงตะคอก เรื่องอะไรจะคืน ก็ไม่ใช่ความผิดของผม ถ้าเต่ามันไม่ดิ้นหม้อก็ไม่แตกหนุ่มเจริญเถียง เอาเงินคืนมา เจ้าของบ้านพูดเสียงดังกว่าเดิม เมินซะชาติหนึ่งเขาพูดเสียงปกติ ครูชิ้นจึงต้องตัดสินว่า งั้นเอง ไปเอาปลาเกลือที่บ้านเองมาปิ้งให้กินแทนเต่าก็แล้วกัน หนุ่มเจริญเห็นด้วยกับความคิดของคนเป็นครูจึงว่าครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ ครู่ต่อมาบรรดาคอทองแดง ก็ได้กินปลาเกลือปิ้งแกล้มเหล้าแทนเนื้อเต่า หนุ่มน้อยกำลังจะกลับบ้านพอดีนางเหรียญเดินโซซัดโซเซเข้ามา แกชี้หน้าด่าหลานชายเสียงดังลั่น ไอ้หลานเวร เรื่องอะไรมาขโมยปลากูไปให้คนอื่นกิน ไอ้พวกนี้มันเป็นพ่อมึงหรือไง ถึงได้เอามาให้มัน พูดให้ดีๆนะนางเหรียญ กูไม่ได้กินของมันเปล่าๆนะเว้ย นี่กูซื้อมันตั้งบาทหนึ่ง นายช่วงว่า ผมไม่ได้ขโมยนะป้า ผมตั้งใจจะขอแต่เห็นป้ากำลังหลับเลยไม่อยากกวนหลานชายแก้ตัวน้ำขุ่นๆอย่ามาโกหกมึงวิ่งลงเรือนหลังไวๆกูวิ่งตามจนหกล้ม กว่าจะลุกได้ตั้งนาน แกไม่ได้บอกว่าที่ล้มเพราะความเมา ใครคนหนึ่งพูดขึ้นว่า อย่าเอะอะไปเลยนะแม่เหรียญ มาร่วมวงกันดีกว่ามาสิ เฮ้ยช่วยรินเหล้าให้แม่เหรียญเขาจอกหนึ่ง ในช่วงทำตาม นางเหรียญจึงเข้ามานั่งร่วมวง พูดเสียงอ้อแอว่า อย่างนี้มันค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อย หนุ่มน้อยเห็นเหตุการณ์เป็นปกติแล้วจึงขอตัวกลับบ้าน